ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เราจะมา แต่งลูก แต่งผลของอินทผลัมอัมเอ็ดดาฮานนะครับ ต้นนี้เป็นต้นเนื้อเยื่อนะครับ เราลงดิน มาได้ ปีกับสี่เดือนนะครับ เพราะเราลงเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ อันนี้ เรา ก็ลูกที่เราผสมแล้วนะครับ เราจะมองเห็นลูกที่ผสมแล้วอย่างนี้นะครับ ลูกที่ผสมแล้วประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ ลูกที่ติด นะครับ เราจะเห็นลูกที่ติดก็อย่างนี้นะครับ แต่ลูกที่ไม่ติดก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ที่มองเห็นเป็นสามแฉกอย่างนี้ ส่วนใหญ่แล้วจะติดนะครับ เราดูจากแฉก เราดูจากทั้งจันนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะติด วันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้เราต้องการที่จะมาแต่งลูกที่มันมีปัญหา นะครับ ลูกที่ไม่ดีกับลูกที่มันติดกันเยอะนะครับ เราจะเอาออก นะครับ เราสังเกตนะครับว่า ถ้าเป็นอันนี้มันก็จะมีตรงกลางนี่นะครับ ตรงกลางถ้าเกิดว่าเอ่อ ของเพื่อนสมาชิกต่างๆเขาก็จะเริ่ม ตัดตรงกลางออกนะครับ แต่เราไม่ได้ตัดตอนนี้เราจะเริ่มแต่งลูกนะครับ เอาให้แค่มีพอสมควรนะครับ ลูกอย่างนี้นะครับ มันก็อย่างนี้สามแฉกนี้ไม่ติดเราเอาออกนะครับ ลูกที่ติดกันอย่างนี้สองลูกนี้มันก็เบียดกันนะครับ เราเอาออก ตรงนี้เราก็เอาเหลือไว้แค่บางส่วนนะครับ แค่นี้นะครับ เราต้องการแค่นี้ต่อหนึ่งเส้นนะครับตรงนี้เราก็ตัดออก เราจะไม่เหลือไปเยอะนะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็จะเอาออกนะครับ เราจะให้เหลือไว้แค่นิดเดียวนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องเหลือเยอะนะครับ เพราะว่านี่มันเป็นปีแรกนะครับ ที่ ที่ออกนะครับ เราคงเหลือไว้แค่นิดหน่อยนะครับ ไว้แค่ชิมนะครับ ก็ สี่สิบห้าวันนะครับ ยังไงมันก็นี่คือ นะครับ เราก็จะเด็ดออกนะครับ เอาไปแค่ พอสมควรแค่ไว้ชิมนะครับ เราคงไม่เหลือไปเยอะ ต้นมันแค่อายุมันน้อยนะครับ อายุมันนิดเดียวนะครับ เราจะแต่งไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนที่ไม่ ไม่ดีเราจะตัดออก อย่าไปเสียดายมันนะครับ อย่างที่เพื่อนสมาชิกเขาบอกนะครับ บางท่านก็บอกอย่าไปเสียดายมันนะครับ เพราะว่าต้นมันยังเด็กนะครับ เราอย่าให้มันมีลูกเยอะ เดี๋ยวเราจะเราจะได้กินแต่ นิดเดียวนะครับ เราเราแค่เอาไว้ชิมนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้เอ่อไม่ขายนะครับ ยังไงนี่เป็นการทดลองปีแรกนะครับ เราก็ยังไม่รู้นะครับว่า มันจะอร่อยแค่ไหนนะครับ ก็ปีนี้เรามีโอกาสแล้วนะครับ ได้ชิมแน่ คร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มห่อนะครับเรามีอุปกรณ์มาแล้ว ครับหลังจากที่เราแต่งลูกแล้วนะครับที่ลูกที่ออกมาแล้วที่สี่สิบห้าวันนะครับเราแต่งลูกแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้คือจันหนึ่งที่เราทำส่วนเรามาดูต้นนี้นะครับต้นนี้มีอีกหลายจันเราจะทำให้ดูหนึ่งจันนะครับจันนี้มีจันหนึ่งที่ผสมนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคืออย่างที่บอกว่าเรา มีจันใหญ่กับจันเล็กนะครับจันเล็กเนี่ยครับจันเล็กพวกนี้นะครับเราไม่ได้ผสมนะครับ นี่นะครับเราไม่ได้ผสม แล้วทำไมถึงติดลูกนะครับดูอย่างนี้นะครับง่ายๆเราจะมองเห็นเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ยจันมันเล็กๆเราไม่ได้ผสมนะครับมันออกทีหลังแต่ทำไมมันมีลูก นะครับอันนี้มีที่ไม่ติดแต่มีลูก ในความเข้าใจของผมก็คือเอ่อละอองเกสรที่เราพ่นเอาไว้ ตอนที่จันที่บานแล้วที่เราผสมนะครับมันยังคงค้างอยู่แล้วก็อยู่ที่ต้นนะครับนี่ลำต้นที่เรามองเห็นยังขาวๆอยู่ที่เป็นแป้งผสมนะครับ และเกสรตัวผู้นั้นยังอยู่แล้วละอองเกสรตัวนี้พอเวลาที่ดอกบานนะครับ ก็จะลงมาผสมนั้นเราก็จะมีนะครับที่ไม่ได้ผสมติด หลายจันเลยครับที่อยู่ข้างๆเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะตัดออกนะครับเอาไว้เหลือสักลูกสองลูกเอาไว้สำหรับชิมลองดูนะครับนี่ถ้าหากว่าเราผสมทิ้งไว้แล้ว แล้วจันอื่นยังไม่ได้ผสมนี่ครับจะมองเห็นว่าเกสรตัวผู้นั้นสามารถที่จะอยู่ใน ต้นที่เราพ่นเอาไว้เนี่ยแต่ผมว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณสักหนึ่งถึงสองสัปดาห์นะครับน่าจะอยู่ได้นะครับเพราะว่านี่มัน ออกที่หลังตั้งนานครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะลองดูลองใส่นะครับเราจะใส่ถุงก่อนนะครับ นี่นะครับถุงที่เรา จะเอามาใส่นะครับ มันจะเป็นตะข่ายสีฟ้า อันนี้นะครับ ตะข่ายอย่างนี้นะครับเราไม่ยากอะไรนะครับเราก็ตัด ตัดเอาขอบนี้ไว้ แล้วเราก็ใช้แม็ก ใช้แม็กนะครับ เย็บเข้าไปติดกันเอาไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ตัดอันนี้ก็ปล่อยชายไว้แล้วก็มาใส่เข้าไปในนี้ รวบอันนี้เราใส่เข้าไป นี่ผมก็ไม่เคยทำนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่จะลองดูนะครับ เราก็เอาตรงนี้ ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็รวบชายเข้าไป หรือจะใช้ยังไงเราก็จะเอาเชือกผูกไว้นะครับ ครับเราเตรียมเชือกมาแล้วนะครับ เชือกเราก็เก็บไว้แถวนี้นะครับเชือกที่มันมาจากเอ่อ ที่เรา มาจากฟางที่เราซื้อมานะครับ ก็ตัดเชือกที่มากับฟาง มันเหนียวดีมากเลย เหนียวดีมากนะครับ ก็มาผูกไว้ เก็บให้มันเสมอตรงชายนี้นะครับ แล้วเราก็มาห้อยกับ กิ่งพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ดูว่าก้านอันไหนที่มันเหมาะสมเราก็จะมาห้อยไว้แต่ตอนนี้เราให้มันอยู่อย่างนี้ก่อนนะครับเพราะยังไม่มีน้ำหนักอะไร ครับตรงนี้ชายนี้ก็อยู่อย่างนี้นะครับ เราก็จับมาผูกอีกทีหนึ่ง ผมว่าแค่นี้นะครับมันก็ไม่สามารถที่มีอะไรเข้าไปรบกวนมันได้แล้วนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะมีอะไรมาปิดนะครับ เราก็ใช้กระดาษ ที่ห่อ ข้าวหมูแดงหรืออะไรพวกนั้นนะครับกระดาษอาหารมาใส่ ปิดเอาไว้ อย่างนี้นะครับ ก็ไม่ให้โดนแดดแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาแม็กมานะครับ ต้องใช้แม็กแล้วก็แม็กติดไว้แล้วก็กันไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ โดนแดดโดนฝนนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้เอาแม็กมาเดี๋ยวเอาแม็กมาก็จะมาต่อถ้ามันยาวไม่พอแล้วก็ใช้สองแผ่นนะครับต่อใช้แม็ก แม็กติดไว้เลยอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะครับมันก็ ปล่อยให้อยู่อย่างนี้นะครับเนี่ยไม่มีแมลงอะไรเข้าไปแล้วนะครับถุงก็กว้างพอนะครับ นี่นะครับแล้วก็เราก็ถ้ามันขยายใหญ่ออกมาได้เราก็ค่อยแก้ไขเอานะครับ อันนี้ครับเป็นตัวอย่างที่จะทำ นะครับก็ลองเพื่อนๆลองไปดูนะครับว่าการที่เราทำแล้วเราทำนิดหน่อยนะครับเราไม่ได้ทำเพื่อเชิงพาณิชย์ มันก็เก็บวัสดุเหลือใช้มาทำง่ายๆนะครับอันนี้เราลองนะครับต้นนี้เป็นอัมเอ็ดดาฮานเนื้อเยื่อนะครับแล้วเราจะมาลองชิมกันที่ผลผสมแล้วสี่สิบห้าวันครับครับหลังจากที่เราแต่งผลแล้วนะครับ จากผลที่เราผสมแล้วสี่สิบห้าวันนะครับนี่ครับ เราก็มาใส่ถุงไนลอนไว้นะครับ ไว้อย่างนี้นะครับ ใส่ถุงไนลอนไว้ ถุงไนลอนเราก็ ผูก ด้วย ง่ายๆนะครับ เราวัสดุเหลือใช้ที่เอามาใช้นะครับ อันนี้ก็คือเชือกที่มากับฟาง อันนี้ก็เป็นไนลอนที่เราเหลือใช้อยู่นะครับ นี่ก็เป็นเศษสายไฟ นะครับ เรามามัดตัวนี้ไว้นะครับ เราก็จะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือต้นนี้เรา ผสมไว้สี่ห้าจันนะครับ อยู่ฝั่งด้านนู้นมีจันเล็กอยู่ที่เรา เดี๋ยวเราจะมาห่อที่หลังนะครับ ตอนนี้เราห่อสี่จันใหญ่ที่ก่อนนะครับ ก็หลังจากนี้เราจะมาคอย ตรงนี้เราทำโคนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเริ่มเอาปุ๋ยมาใส่ นะครับ วันนี้เราแต่งลูกพรุ่งนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แล้วเดี๋ยวสักประมาณเดือนหนึ่งเราคงจะมาดูกันว่าใหญ่แค่ไหนครับ